ในเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นก็หนึ่ง แม่น้อยน้ำดื่มหนึ่งแพ็คปัจจัยสี่สิบบาทแม่เหลืองน้ำคุณ ปัจจัยหนึ่งร้อยบาทคุณวิชัยสุวรรณสิงห์หนึ่งร้อยบาทคุณหนูรำพันธ์กัลยาณียี่สิบบาทพระครูวิรัตศาสนการเจ้าคณะตำบลโซง ห้าพันบาท พระอาจารย์สังวานตปะคุโนวัดป่าน้องปลาดุก สามพันบาทน้ำดื่มอีกหนึ่งร้อยแพ็คพ่อคำล่าพร้อมครอบครัวบ้านโซงปลาสวายยี่สิบกิโล วัดภูมิสลอนเก่าตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ปัจจัยเก้าร้อยบาทน้ำดื่มหกแพ็คมาม่าหนึ่งลังกะหล่ำหนึ่งถุงน้ำปลาหนึ่งลังข้าวสารหนึ่งกระสอบมะละกอหนึ่งถุง ผู้ใหญ่บ้านโนนทองตำบลศรีวิเชียรอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีกาแฟสองห่อปัจจัยสามร้อยบาท พ่อศรีวงทองอินข้าวสารครึ่งกระสอบน้ำดื่มหนึ่งแพ็คกาแฟหนึ่งห่อปัจจัยสามร้อยบาท แม่จันแปลงพิบูลหนึ่งร้อยบาท เจ้าอธิการบุญหลายคุตตสีโลเจ้าคณะตำบลโคกสะอาดอำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานี สี่พัน บาท แม่พรพิมลเจริญทองหนึ่งร้อยบาทคุณยายเกศรวรรณแสวงหนึ่งร้อยบาทข้าวสารหนึ่งกระสอบน้ำดื่มหนึ่งแพ็ค แม่ดอนบุญบุตรยี่สิบบาทแม่ปรีคำกล้องปัจจัยสองร้อยบาทข้าวสารหนึ่งกระสอบน้ำดื่มห้าแพ็ค แม่แจ๋วจันทาอ่อนปัจจัยสองร้อยบาท แม่พินดาสารหนึ่งร้อยบาทแม่จำนงระเวียหนึ่งร้อยบาทแม่คำหม่อนทีงามหนึ่งร้อยบาทแม่ต่วนเมฆมาศปัจจัยสองร้อยบาทกาแฟหนึ่งห่อ ยาพาราหนึ่งกระปุกห้าแผงขอขอแล้วก็ท้ายสุดพระอาจารย์ชินกิจ อธิปัญโย หรือหลวงพี่จอด จากวัดบ้านแดงตำบลเสียวอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษก็ร่วมถวายปัจจัยโมทนามา หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบบาท ตำบลเสียวครับ ตำบลมีนี่ใจก็แข็งเนี่ยไปได้ครับ เสียว พอดีก็เลยเดินทางมาหอดมาถึงเห็นอยู่แต่พอท่านมีโอกาสไป ตอนรับปฏิสันถานนะสมมติรออยู่ห่างกันเด้อท่านจอดเดี๋ยวเปล่ากลับบ้าน รอนำกันก่อน ทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมก็ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยกล่าวคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงมาปกปักรักษา เจ้าภาพผู้มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธาที่ได้อ่านรายนามมานี้แล้วก็ดีทั้งที่ นะบางท่านบางคนที่บ่ได้เอารายชื่อรายนามมาอ่าน นะก็ขอบุญใดกุศลใดที่คณะนักประพฤติปฏิบัติธรรมได้ร่วมกันประพฤติปฏิบัติกันมาตั้งแต่ต้นก็ดีปัจจุบันก็ดีและจะได้ร่วมกัน ประพฤติปฏิบัติกันต่อไปจนกว่าจะจบสิ้นโครงการขอผลบุญนั้นจงเป็นปฏิพร ย้อนไปดวงนำชีวิตญาติโยมทุกผู้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลในลาภเกิดบารมีปราศจากโรคาพยาธิ มีความสุขทุกทิพาราตรีกาลอย่าคิดจะหวังสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา จงทุกคนทุกท่านทุกประการเทอญสา
สาธุ
ธุ ต่อไปก็ได้กราบอาราธนานิมนต์องค์คณะปฏิได้ขึ้นยะสาสมาธิ เตรียมตั้งจิตตั้งใจ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา นิวัฏันตุสัพพะโล โค วินัสตุมาเต ภวัต ตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิ สนิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา คันติอายุวันโนสุขัง ภะ ลังอายุโท ภะละโท ติโร วันนะโท ปฏิภา สุขัสสะภาคาเมธาวีสุขังโส อธิคาจติอายุ พลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท ทีฆายุยาสวา ติยาตยาทุปปัจจติ ติภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นัสทา ภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพ พพธัมมานุภาเวนัสทธา ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเต
สาธุ สาธุ สาธุ
ไป